สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ นี่ผมมารีวิวเจ้านี่ครับนี่ครับ คุณกิงนะ อันนี้ผมได้มาแบบไม่มีกล่องนะครับนี่ฮะ ก็โมเดลตัวนี้ผมมันเป็นแบบมี 3 ชิ้นนะโมเดล 2 ฐานนะครับ ไม่มีเสานะตัวนี้นะผมประกอบเลยแล้วกัน นี่ผมได้มาแบบมือ2นะครับ ก็คุณกิงเนี่ยเป็นมือขวาของดอนครีกนะฮะ นี่ครับเป็นเหมือนรองกัปตันอะใช้อาวุธเป็นกระบองแบบเนี้ย แบบนี้ เป็นตัวประกอบนะครับไม่มีบทเด่นมากแต่ก็โดยนิสัยถือว่าเท่ครับถือว่าลงตัวนี่เสื้อ เป็นไงฮะ แล้วก็ ตาปั๊มด้านอยู่ด้านขวา ไม่ใช่อยู่ที่ขา <laughs> อยู่ด้านขวาอยู่ที่ขาครับผมนี่ฮะแล้วก็ฐานเขียนอย่างนี้ครับ นี่ชัดๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันครับตัวนี้ครับไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ